โพธิสันโตจามันทิสัมโมธรรมนาสกา ทานติเย อันสัมเมวังสีสุโภ สันธรรมโว นู ลาสาปุริสาทางลอยโพธิสัตว์โต ขันติญา อังกังสาทางสองพระองค์ทรงนามมา วิ เศษคือเวสสันดรมหากษัตริย์และราช มันที พามพรแก้ว หากได้แล้วแต่สำนักแห่งยินทา สัมโม ทางมานามีใจสมสุนยินดีปิติสมมานา นาสามเม วาสี สุมโพ ก็อยู่สำลันสุนบานในอาสมบ สาลา สังกาทานตี เย อันบุลมมาอินทาทรงลาสากุณา ให้เทวบุตร ลงมานิลามิตินกรรมด้วยสังทานในวันนั้นก็มีแล้วสุยสกุ ปีเมื่อนาน ส่วนดังพามพีเพศก็เห็นตามว่าได้แล้วยังลูกแก้วพระกษัตริย์ปวิสิกรตายไป สุด วิ่งใส่หนทางไก่บ่ หนได้หกสิบโยชน์ ขันนานาเทวตาโยเมื่อบาน เทวดา อันลังคาผู้วิเศษอยู่รักษา โค งเขตภูมิพานังอากังสูก็กาทำพิทักษ์รักษายังสองสาเนหาพี่น้องบ่ได้ตอง พ ญาทิโลคาสังสุริยังหัตถังภาโว ในเมื่อพา ส่วนลินยาลงแสงเสียเสาส่วนดังคำเท่าถอยหายสาลาการมันกอมผู สองกุมมันนอไทยให้นอนอยู่แถบเข้าไม่ที่มนมองส่วนดังตัวมันก็ป้องคำยานเท่าถอยท่าน แพงพำขึ้นเมื่อนอนตามต้นไม้ ป่า สองกังสารไว้ให้นอนอยู่แถบดินดานมันก็เมื่อนอนสำบายนิทเนง เนื้องาไม้เข่งส่วนการ มันก็อยู่สำบาย ส่วนท่ายิงเหตุว่ามันกลัวเก่งสัตว์สิ่งหมูเสือมีตัดสามิง
ง่ายๆขอ ขออภัย
ขาเน
พระคุณเจ้า
ใน
ชมรมผู้สูงอายุเฮาเด้อ
เมื่อ พาน
ครับก็ไป
เอา ถอยสู่สีพัก
ไปเตรียมไม้สนนแน่
สองสีทั้งคู่
ข้างหลัง ครับครับครับผู้ด้านหลังเด้อ ครับผู้ด้านหลังชมรมผู้สูงอายุเฮาจะได้ ถวายครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้สูงอายุของเฮาทั้งสองหมู่
ไอดอนอยู่
ครับขอเรียนเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮา
เนื้อเพ
กับอยู่ด้านหลังกับคณะกรรมการนี่แหละครับ
ย
ขอเรียนัเชิญครับ
งมี เท วาบุตรตนวิเศษกำเพศนาเป็นนาง เว สสันดรและหลัดสมาธิเข้ามาโมเจ งแก่เสีย ยังเครือเขาแข็งปักปวนก่อดวน ขานหาทาบาทาแล้วก็ให้อาบองค์ทรงสีทุกสิ่งแล้วจึงให้ ปังดำทิพพรอันวิเศษโพนเชนตำว่า หายสั่งเวยเขานำโภสนาอาหาร ทิพย์
ครับ
มากนา
เออ
นาสา
ขออภัยด้วยครับ
เป ตามวา
เออ
งให้นอน
พี่น้องไก่เด้อมาถวาย
อยู่
มาถวายซ่องแก
เหนือ
หลวงปู่เด้อ
อาสนะปานทู
กันหนักซี่นะครับ กันสองกันสามนะครับหลวงปู่สมัยมันรักแท้ ครับ ว่าให้กันเข้าจริง
คอยขานกายพาน สุ ลินญาญาติผ่านพันมาเทวดาก็เอาส พิมพานนอไทยให้นอน อยู่ แทบเข้ามาที่เต็มตามโดยดังคำหาคู่ไว้สอง เฮ พระแก่นไทยจริงกับนี้ก็มีและเอวังทาลกาสงสาเนหาพี่น้องบ่ได้ต้อง พ ญาติโลคาเหตุว่าเทวดาอยู่หลักสามบ่ ขานบ่ไปตามอำนาจ แห่งชินนาพมก็มีแล้วสุยสกุอาหาเมื่ อนั้นส่วนนางเขาพาม เท้าถอยมันคืดว่าจากเอาสองอ่อนน้อยไปเป็นคอย ตอกน้ำอาบนางลาน้อยอามิต ตาอันเป็นภริยาเมียเมียงห่างเพียงเสียง สม ตา อันเทวดา หากบันดลหัวใจให้มันลงทางเมือหอดเมืองแก้วยอด ป่า เส ไสมันก็กลับไปบ่ซาได้สิบห้าวันกะจักหอดลาซา อันว่าพญาบุลมสี สนสายเหียงก็เห็น สู่ ปีนังยังนิลมิตคำฝันอันดีในลาตีคมคอยขานพามบาด เจ้า ฝันว่าสายเท่าถอยดำดำอันยิง พาลันเพียงเสียงสาโม ตา นำมา ยังดอกบัวบานเฮืองหอนเข้าไก่ทอด หูนถวยลาซาใบเอาดอกบัวบานทั้งคู่ สับสอดสายในหู ดูนลางอ่องฟอง เก่งสนดอกบัวพันคืนเมื่อสูงอากาศแล้ว แรงยานตกลงทับอกองค์สะดุ้งตื่นปะปุชินต้องวางกองส่วนทางสั้น ฝันจริงจำมองหูหากาสั่งโยกบอนละโพ ด ผมไทยขันเขาก็โดยพลันหิวแลนเรื่องเอาฝูง ขิวเมนคือพามปูชีเจ้าจึงถามว่าดู ลอนผ่านพาม ฝูงเคยถ้วยคิวขานกุมพามบาท บานทู มพอเมือง ผมคอยขาดไก่พังสุริยายาถาดพันมากูพระองค์ก็เห็นยังนิมิตคำฝันอันยิ่งส่วนเจ้าจริง พิจารณาดูโยงกองให้หาย สุขเศร้าแห่งคำฝันเท่าวันเถินตาโตเมื่อนั้น พามทางลอยฝูงเคยถ้วยคอและสู่เขาก็แก่ประโยชน์แห่งคำฝันเขาก็โดยพลันเลียนเลงต่างเป็นเอก สา ตาเขาก็คูนหูฮา คิวขาดอันเส้นขาดโดยพาลันเขาก็พร้อมกันถ้วยทุกปางตามเศษ อันน้อยมากเป็นปังมันสัมพิจารณาแจ้งเจ็บ ขับแนบทุนถวยว่าฟุ้งข่าวไหวสมเด็จมังหาราชเจ้าพี่จักถวยตามเส้นทางเข้าว่าจัก เป็นข้อมากหลวงไหลพี่จักตามเสร็จทั้งไปว่ายังจักมีสูงจางเป็นประโยชน์ แก่งพระจอมท่านเหตุว่าลาหูเข้าเต็งจันทางตำกิ่งจากเสียแสนซ้ำแวนลอยกิ่งจากเสียหัว วยแหลงสร้างมาทางคอยค้าง แล้วเงินคำที่จะกลำนำดูเศษทางกลาง วางอังคันเข้าศูนย์จันทร์จวงดังหนังแทนถวยให้แม่น ตามหนพีว่าของหักตกมือโจรผ่านเล่าคืนมา ดอยดังเก่าพี่จากเล่าตามเส้นทางถึงว่ายังจักมีสุขเหตุว่า โยกมาอยู่เต็งอ่านบ่ลูกก็หลานเจรกันพัด หากหากจาก เข้ามาสู่สมพันธ์พระผู้บานแก่นเงาบ่เศร้าก็บ่สวยบ่ง่ายก็บ่คำลำกว่านั้นนาก็บ่ถ้วยก็คะเล